สวัสดีครับ อยู่ผมเดอะแม็คปูนด่วนครับ วันนี้ครับ มาเทถนนที่เศรษฐสิริวัดสวนแก้วครับ เทไปสองคันแล้วครับ ตอนนี้ 5168กำลังเทอยู่ครับ ชักสลัมเพิ่งเสร็จครับ เมื่อกี้จานเสยกับประธานวสันต์ครับ ตอนนี้กำลังเทอยู่ครับ คันที่สามครับ สั่ง 20 ครับวันนี้ 20 ล้อก็น่าจะห้าเที่ยวครับ คันละ 4 คิว ฟ้าก็มืดมากแล้วครับ จะเททันไหมเนาะคันที่สี่เนี่ย นี่ครับ ออกป้อมยามไปนี่ถ้าเลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวซ้ายไปนี่ก็วัดสวนแก้ว เลี้ยวขวาไปนี่ก็วัดโบสถ์ดอนพรมครับ แล้วก็ออกราชพฤกษ์ได้ครับ วันนี้น่าจะคนละรอบครับ งานน้อยครับ งานน้อย โควิดครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับผม